การปฏิบัตินะคะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปไหนนะคะดีที่สุดนะคะ ถ้าจะเอาว่าพี่มิ้นคิดเห็นอย่างไรนะคะมาเป็นบรรทัดฐานมันก็ดูไม่แฟร์นะคะแต่ว่าอันนี้ก็ออกเหมือนกับแชร์รีวิวเนาะเพราะว่าพี่มิ้นกำลังฝึกรีวิวการฝึกปฏิบัติธรรม <laughs> ฝึกแล้วฝึกอีกนะคะฝึกรีวิวด้วยนะคะแล้วก็ แบ่งปันนะคะแบ่งปันในฐานะเพื่อนพี่น้องนะคะที่พยายามเนาะขวนขวายที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้ตัวเองเหมือนกับมี ใจที่ดีขึ้นแล้วก็เนาะมันก็สู่เป้าหมายแห่งการ สิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดในเบื้องปลายนะคะ นะคะพี่มิ้น คิดว่านะคะเราต้องลองดูนะคะเพราะว่าอย่างของพี่มิ้นก็บอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้น work กับพี่มิ้นนะคะจะไม่อยากใช้คำว่าดีที่สุดเลยเพราะว่าพี่มิ้นเชื่อว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อท่านสำเร็จแล้วอะนะคะแนวทางที่ท่าน ทำมาแล้วมันสำเร็จอะท่านก็จึงนำมาสอนแบบนั้นนะคะไม่ว่าจะครูบาอาจารย์รูปไหนนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะท่านก็คัดเอาเพชรเม็ดงามของท่านอะนะคะมาเป็นแนวทางในการสอนพวกเราแล้วนะคะแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับพวกเราด้วยนะคะว่าจะมีบุญสัมพันธ์นะคะที่จะฟังท่านรู้เรื่องแล้วก็มีบุญสัมพันธ์ที่จะปฏิบัติในแนวทางของท่านได้รู้เรื่องหรือเปล่านะคะตรงเนี้ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะไม่ใช่ว่าพี่มิ้นยึดติดอยู่กับ วัดพระทันตะนะคะก็ฟังนะพี่มิ้นก็ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์อื่นๆด้วยนะคะลองฟังแนวทางท่านดูเผื่อเรามาประยุกต์ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องใช้ธรรมวิจยะนะคะธรรมวิจยะก็คือการคัดเฟ้น ธรรมะที่เหมาะสมกับเรานะคะธรรมะอะไรก็ได้อะนะคะวิธีไหนก็ได้นั่นแหละที่ทำแล้วนะคะคือความเบาบางที่จะเหมือนกับยังไงไปยึดเกาะอารมณ์หรือว่าไม่ยอมคือยึดติดอะนะคะให้ตัวนี้มันเบาบางลงนะคะทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เราเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้นะเพราะสมมติเราบอกว่าเราดีขึ้นกว่าเดิมมากแล้วแต่ว่าในสายตาคนอื่นเราอาจจะยังแย่อยู่ก็ได้นะคะตรงเนี้ยแต่ว่าเราอาจจะรู้ตัวเราว่าเราดีขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยมันใจเย็นลงหรือเปล่าแต่ใจเย็นของเรานี่ดีกว่าเดิมแล้วนะแต่ว่ามันก็ในสายตาคนอื่นก็ยังใจร้อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะคะดังนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าแต่ละคนมันมีต้นทุนในการปฏิบัติมามันไม่เท่ากันบางทีแล้วคนที่เขายังไม่ได้เริ่มมาปฏิบัตินะคะแต่เขาอาจจะเริ่มมานานแล้วก็ได้ในชาติที่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาก็กำลังเนาะเป็นไปในตามเส้นทางเหตุปัจจัยของเขาอยู่นะคะเวลาที่เขามาปฏิบัติจริงๆเขาอาจจะเร็วกว่าเราก็ได้นะคะแบบนี้เป็นต้นนะบางที พี่มิ้นก็ยังถามเลยว่า ทำไมแบบลูกยังดูใจร้อนค่ะถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะหรือว่าบางอย่างเนี่ยยังปล่อยวางไม่ได้สู้คนที่เขาทำบุญเฉยๆเขาไม่ได้มานั่งปฏิบัติแบบหนูไม่ได้อะไรเงี้ยเคยถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าหนูจะไปรู้ได้ไงว่าเขาปฏิบัติมานานหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะแอบปฏิบัติอยู่ก็ได้นะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะต้นทุนมันไม่เท่ากันดังนั้นไม่เปรียบเทียบดีที่สุดแล้วเราก็ พยายามดูแลเส้นทางของเรานะคะให้เราดีขึ้นก็พอแล้วนะคะให้เราดีขึ้นก็พอแล้วนะคะดังนั้นจะต้องไปเขาเรียกว่าคัดเฟ้นไปลองฟังและลองทำดูนะคะว่าทำวิธีแบบไหนนะคะแล้ว เขาเรียกว่าธรรมะมันกระเตื้องขึ้นภายในจิตใจอะนะคะที่ทำให้เราแบบปล่อยวางได้เร็วขึ้น โกรธอยู่โลภอยู่หลงอยู่แต่สั้นลงอะไรแบบเนี้ยหายเร็วขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะคะยึดติดในทิฏฐิมานะนะคะแบบไม่ยอมคนอัตตาอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่เราดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแหละค่ะมันคือ ผลที่นะคะมันจะเป็นผลสะท้อนออกมาจากการที่ปฏิบัติแล้วมันถูกทางนะคะคือกิเลสต้องเบาบางลงค่ะ